สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมครับผม มาพ้อกันกับเซลล์แมนอมตะขี้เมา chanal ครับ ช่วงเวลา 5 โมงพอดีครับ กำลังปิดร้านแล้วนะครับเมื่อกี้ พอดีบ่ฮู้จิถ่ายหยังครับ เบิดมื้อเบิดเว็นเนาะ ว่าก็แล้วจากลูกค้าก็จักสิถ่ายรถรุ่นไหนนะครับ ก็เลยมาเห็น MU49 นะครับ ลูกค้าเพิ่นก็สอบถามอยากเห็นรุ่น B เดี๋ยวจะพาเบิ่งรุ่น B นำเนาะ เดี๋ยวจะแนะนำราคา MU49 ก่อนนะครับ MU49 มือสองครับ รถปี 64 ชั่วโมงใช้งาน 1,600 นะครับ 1,640 กว่าชั่วโมงประมาณนี้แหละ แล้วก็ราคาเงินสดพร้อมผ่านหน้าผ่านหลังนะครับ ใบด้านหน้ากับผ่านหลังพร้อมปรับสภาพให้ใหม่ครับ ราคาเงินสดอยู่ที่ 650,000 บาทครับ 650,000 บาทนะครับ จาก 700,000 กว่าบาทนะครับ ลดได้ 650,000 นะครับ มื้อนี้ แล้วก็ดาวน์นะครับ ส่วนลดเงินดาวน์ลดแล้วเหลือ 70,000 นะครับ คันนี้ดาวน์เริ่มต้น 70,000 บาทครับ ส่ง 6 ปี รายปีมีงวดย่อย 6 ปี งวดย่อย 3,000 ครับ งวดปีอยู่ที่ 115,000 บาทนะครับ นี่ครับ รถตัวนี้ก็ ถ้าในตอนนี้ก็คือ MU49 คันนี้ก็สีสภาพ เกรดสภาพดีสุดนะครับ มาเกรด 3A นะครับผม 3A 3A บวกเลยนะครับ สภาพดีครับ สภาพดี รถสภาพดี รถสวย คานหน้าสวยๆ ครับ คลัตช์สวย เดิมๆ ครับ คันนี้เดิมๆ ทั้งคัน เครื่องเดิม เฟืองท้ายเดิม ยางหลังสวยนะครับ ยางเต็ม ยางหน้าก็เพิ่นอาจจะเปลี่ยนมาข้างเดียวนะครับ ยางหน้าข้างนี้เปลี่ยนมาแล้วครับ แต่อีกข้างหนึงน่าจะบ่ทันเปลี่ยนนะครับผม คมใบมีดเต็มนะครับ ใบมีดสวย คานรางสวย แต่ว่าก็ดอกยางก็ยังพอใช้ได้อยู่นะครับ อาจจะได้เปลี่ยนข้างนี้ให้นะ ผมว่าเบิ่งทรงแล้ว ฝั่งนี้ก็งามครับ สภาพฝั่งนี้ก็โอเคเลยนะครับ บ่มีตำหนิครับ คันนี้ไม่มีตำหนินะครับ บ่มีหม่องใดหักงอแตกนะครับผม ทุกอย่างเหมือนเดิมครับ ถือว่าสภาพดีคักอยู่นะครับ MU49 ครับ ผู้ใดอยากได้ตัวใหญ่ขึ้นมาจาก L50 นะครับ เป็น MU49 ครับ มักความใหญ่ความแฮงครับผม ต้องคันนี้เลยครับ ดาวน์ 70,000 บาทครับ โปรโมชั่นมือสองนะ ถ้ารถใหม่มันก็ดาวน์บ่หลายหรอกครับ โปรโมชั่นรถใหม่เนาะ รถใหม่ก็ประมาณ 840,000 850,000 นะ ประมาณนี้ ผ่านหน้าผ่านหลังนะ ตัวนี้มัน 650,000 เนาะ ต่างกัน 200,000 นะครับ รถใหม่ก็ดาวน์แค่ 10% รับรถจ่ายแค่ประมาณ 20,000 ประมาณนี้ครับ รถใหม่อาจจะหมื่น อาจจะประมาณ 20,000 เนาะ เอาคร่าวๆ ประมาณรับรถ 20,000 บาทครับ รถใหม่ ผ่อนได้ยาว 8 ปีเลยนะครับผม สำหรับมือสองก็คือราคาต่ำลงมาจักหน่อย งวดก็ต่ำกว่านิดนึง แล้วก็ยอดรวมดอกเบี้ยมันก็จะต่างกันนะครับ 3-4 แสนก็ว่าไปนะครับ ถ้าเป็นรถรุ่น B นะครับ เดี๋ยวพามาเบิ่ง ลูกค้าเพิ่นว่าอยากเห็นรถน้อยรุ่น B ว่าซั่นนะ เดี๋ยวผมพามาเบิ่งว่ามีตัวใดเนี่ย 27 ตัวเปล่านะครับ ตัวคันนี้น่าจะติดจองครับ 27 ตัวเปล่าตัวนี้น่าจะราคาแรงอยู่ 300,000 กว่านะครับ มีตัวนี้อ่ะ ถืกกว่าหมู่ครับ ลดได้อยู่ประมาณ 200,000 250,000 ประมาณนี้ครับ 250,000 บาทนี่ครับ ตัวรถเปล่านะครับ ตัวรถเปล่าเลย ตัวรถเปล่าๆครับ 250,000 บาทครับ จะเป็นตัวนี้เลย เข้าร่องได้นะครับ แล้วก็อุปกรณ์เฮาอยากซื้อหยังเพิ่มก็จั่งซื้อเอาครับ มีโรตารี่ มีผาน มีหยังให้นะครับ ซื้อได้ ซื้อเพิ่มได้เลย เป็นการซื้อแบบเงินสด ถ้าผ่อนก็ดาวน์ได้นะครับ ตัวนี้ดาวน์ได้ แต่เงินดาวน์ผมจำบ่ได้นะ จั่งค่อยสอบถามเข้ามานะครับ แต่ถ้าดาวน์ต่ำต้องเป็นรถใหม่ครับ มือสองก็หักส่วนลดช่วงนี้ก็อยู่ประมาณ 2-3 หมื่นได้อยู่ครับ เงินดาวน์ ก็แล้วแต่คันอีกเทื่อหนึ่งนะครับ ตัวนี้ B27 ครับ 27 ติดใบมีด มีโครงกันอ้อย ตัวติดโครงกันอ้อยบ่ค่อยมีนะครับ ส่วนหลายขายออกไปเบิดแล้วนะครับ 21 แรง 21 แรงตัวนี้ก็พอปานรถใหม่แล้วครับนี่ ชั่วโมงบ่ถึง 100 นะครับ ชั่วโมงใช้งานบ่ถึง 100 ครับ 21 แรงใหม่ๆเลยครับนี่ เพิ่นเอาไปบ่ฮู้แหละ อาจจะไปขี่นิดเดียวเพิ่นก็แบบอาจจะบ่เวิร์กนะครับ เพิ่นก็จะปล่อยมา เพราะว่า 21 แรงเนี่ย 21 แรงถ้าติดใบมีดอ่ะ มันจะเลี้ยวยากครับ มันจะหนักตึงเลยล่ะครับ ถ้ารถบ่แล่นนี่เลี้ยวยากครับ รถต้องแล่น ล้อต้องแล่นซะก่อนนะครับ มันจึงสิเลี้ยวง่ายนะครับ อันนี้คือ 21 แรงนะครับเด้อ แนะนำว่าอย่าไปติดชุดใบมีดครับ ผู้ใดสิเอาไปเฮ็ดนา คิดว่าจะเอาไปเฮ็ดสวนเฮ็ดนา ใส่ชุดใบมีดไปคิดผิดครับ นี่ล่ะ มาแบบชั่วโมงบ่ฮอด 100 เลยครับ นี่แล่นอ้อมบ้านก็ แล้วก็ <laughs> เอามาคืนนะครับ แนะนำว่าซื้อไปแบบถอดชุดใบมีดไว้นะครับ แล้วก็ใช้งาน อันนี้มันใช้ได้ง่ายขึ้นนะครับผม เลี้ยวง่ายขึ้น เพราะว่าพวงมาลัยมันบ่มีพาวเวอร์นะครับ 27 แรงติดชุดใบมีด อันนี้สบายครับ 24 27 ติดชุดใบมีดมันก็เลี้ยวได้สบายครับ ง่ายๆเนาะ แล้วก็พวกนี้ล่ะ 24 แรงก็ 24 ก็อยู่ประมาณ 200,000 ปลาย 300,000 นะครับ ประมาณ 200,000 ปลาย 300,000 นะ แล้วแต่สภาพครับผม ผู้ใดสนใจก็สอบถามกันเข้ามาได้ครับ 0610244343 ครับ 0610244343 ครับผม รถใหม่ดาวน์บ่ฮอดหมื่นนะครับ สำหรับรุ่น B นะครับ ผู้ใดสนใจตัวใดก็ติดต่อกันเข้ามา เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผม ครับ สวัสดีครับ